ลูกรักผลักลงเหว ลูกเกลียดเดียดไปเปลว คำนี้ได้ฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ได้ฟังกันอยู่บ่อย สำหรับคำนี้ ลูกรักผลักลงเหว ลูกเกลียดเดียดไปเปลว เชื่อว่าคนรุ่นใหม่ยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงคืออะไร วันนี้ตั้งใจมาแบ่งปันความรู้เพื่อที่จะได้นำมาเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจสำหรับพ่อแม่และเด็กรุ่นใหม่ ก่อนที่จะไปรับชมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานาสาระช่างชัย Channel ครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวดังออกสื่อทีวีเกือบทุกช่อง เรื่องลูกเสพยาคลุ้มคลั่ง ทะเลาะกับพ่อแม่บางรายถึงขนาดลงไม้ลงมือกันก็มี ตามข่าว ครอบครัวนั้นอยู่ด้วยกัน4คนพ่อแม่ลูก มีลูกชาย2คน คนโตเรียนเก่ง ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ และได้ทำงานตำแหน่งสูง ทราบว่าโอนสัญชาติไปแล้วด้วย ส่วนพ่อแม่จะคอยชื่นชมในความสามารถและภูมิใจมาก พูดกับใครได้เต็มปากเชียวละ นานๆจะกลับมาเยี่ยมบ้าน เยี่ยมพ่อแม่สักครั้งอ้างว่าติดงานโน่นนี่ต่างๆนานา แต่ก็ยังได้รับคำชื่นชม และเป็นหน้าตาให้กับวงศกุลอีกต่างหาก ถือว่าเป็นลูกรักคนหนึ่ง ส่วนลูกคนเล็กเรียนไม่เก่ง อยู่บ้านกับพ่อแม่ และเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นที่รักของเพื่อนฝูงและคนรอบข้างเป็นอย่างดี เมื่อถึงเวลาพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วย หาโยกหายาหาหมอกลางค่ำกลางคืน ได้เขาละเป็นธุระให้ แต่ก็ยังโดนพ่อแม่ดุด่าว่ากล่าวกดดันเปรียบเทียบให้น้อยใจอยู่เสมอ นี่ก็เป็นที่มาของการออกไประบายกับเพื่อน ที่เสพยาเพราะอะไรล่ะ แต่พ่อแม่ก็ใช่ว่าจะทำถูกต้องเสมอไป เขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกัน แต่กลับให้ความสำคัญกับคนนอกบ้านถึงแม้ว่านานๆจะมาสักครั้งก็ตาม ข้อนี้เห็นมามากต่อมากแล้ว สำหรับความคิดผม คนที่อยู่ด้วยกันบ้านเดียวกันสำคัญที่สุด เจ็บไข้ได้ป่วยกลางค่ำกลางคืน ก็คนที่อยู่ใกล้ตัวหรือคนบนบ้านนั่นแหละที่จะดูแลเรา ส่วนคนที่อยู่บ้านไกลจะมานั่งเฝ้า ทนุถนอมเห็นจะยากล่ะ เพราะเขาก็มีภาระหน้าที่ของเขาเหมือนกัน เรื่องนี้ผมเข้าใจลูกทุกคน และเข้าใจคำว่า ลูกรักผลักลงเหว ที่ผู้เฒ่าผู้แก่พูดกันอยู่ ลูกเกลียดเดียดไปเปลว คือลูกรัก มีหน้าที่การงานดี มียศมีตำแหน่งสูง แต่ก็อยู่ไกล พ่อแม่เป็นอะไรกว่าจะมาถึงบางทีอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ คนโบราณผู้เฒ่าผู้แก่ ช่างเปรียบเทียบ ลูกรักผลักลงเหว หมายถึงไม่ได้มาดูแล แต่ลูกเกลียดเดียดไปเปลว ก็คนที่อยู่รวมกันที่บ้านนั่นแหละ ขอเรียนย้ำว่า แน่นอนล่ะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง เป็นธรรมดาของคนที่อยู่รวมกัน สำหรับพ่อแม่ฝากให้เป็นข้อคิด ถึงแม้จะไม่ชื่นชม แต่ขออย่าได้ซ้ำเติม ให้ลูกต้องเสียกำลังใจเลย สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ ลองคิดบวกเข้าไว้ ให้คิดว่าทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็จะดีขึ้นจริงๆอย่างที่เราคิด เพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิดเสมอ เชื่อเถอะ แค่เรากล้าคิดชีวิตเปลี่ยน หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้ว คุณพ่อคุณแม่คุณลูกคงจะเข้าใจความหมายของคำว่าลูกรักผลักลงเหว ลูกเกลียดเดียดไปเปลว เป็นอย่างไรคงจะมีคำตอบให้กับท่านแล้ว หวังว่าคลิปนี้คงให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ